สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมลุงธัช Channel นะ ลุงธัชฮานอยลาวนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ผมลุงธัชมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่ 19 ธันวาคม 63 นะครับ พี่น้องครับ นอยธรรมดาเมื่อวานของลุงธัชไม่เข้านะครับ พี่น้องไม่เข้านะ หลุดนะครับ <coughs> ทั้งบนทั้งล่างไม่เข้าเลยพี่น้องครับ วันนี้ลุงธัชจะลงงวดของวันที่ 19 นะครับ มาครับ ขอแก้ตัวใหม่เนาะ ถูกเฉพาะเลขที่ขาดไม่ได้นะครับ เมื่อวานนะ เลขบนเลขล่างไม่เข้าเลยครับ ตัวที่ลุงธัชตัด 5 แทน 3 ที่พูดไว้ตัดผิดจริง ๆ พี่น้องครับ ถ้าใครได้ดูจะได้ยินเนาะว่าลุงธัชชอบ 3 มากกว่า 5 3 กับ 5 มีกำลังวันเท่ากัน แต่บังเอิญขอตัด 5 ออกเอา 3 ลุงธัชพูดแบบนี้นะ ถ้าลุงธัชไม่ตัด 5 ตัวนั้นออกก็คงจะมีสิทธิ์ถูกครับ มาครับ ผิดแล้วผิดเลยครับ มาดูวันนี้เลยครับ พี่น้องครับ มาดูงวดนี้ต่อเนาะ เป็นงวดวันที่ 19 นะครับ มาดูกันครับว่าลุงธัชจะวางอะไรสำหรับงวดนี้นะครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ เมื่อดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ลุงธัชด้วยนะครับ พี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงธัชหน่อยนะครับ พี่น้องครับ กดถูกใจกดติดตามไว้นะครับ มาครับสำหรับบนวันนี้ลุงธัช 9 นะครับ 7 8 ตัววิ่งตัว 9 นะครับ ตัววิ่งนะ 7 8 9 วิ่ง 9 ลอง 8 กับ 7 กำลังวันเท่ากันอีกแล้วครับ 8 กับ 7 พี่น้องเลือกเอานะ ตัววิ่งเป็นตัว 9 นะครับ ส่วนคู่เชื่อมนะครับ พี่น้องครับ คู่เชื่อมนะครับ 0 7บวก8ได้ 5 7บวก8ได้ 15 นะครับ 5 9บวก5ได้ 14 5ได้ 14 นี่นะครับ 9 5 4 นี่ครับ ครบแล้วครับ7 วันนะกำลังวันอาทิตย์ ถึงวันเสาร์ครับครบแล้วครับ7 วันครับ คู่เชื่อม ก็มีตามนี้นะครับ มาครับส่วนคู่ชุดนะ98 89 96 69 96 69 94 49 94 49 90 09 95 59 98เหลือ9เลยเหลือ97 98 96 94 90 97 95ตัวกันตัวหนึ่งพี่น้องครับ92 29ตัวกันนะมาครับเดี๋ยวลุงธัชจับคู่ชุดให้เลยครับวันนี้98 89นะพี่น้องครับ แล้วก็96 69ครับ วางไว้4ตัวแค่นั้นพี่น้องครับ คู่ชุดนะครับ 698 698 498 269 869 649 859 246 ครบแล้วครับ 6 ตัวนะ ลุงธัชวางไว้ 4 ตัวพี่น้องครับ คู่ชุดโต๊ดเดี๋ยวมาส่วนของล่างก่อนครับ ล่างวิ่ง 9 ครับ ตัวรองเป็น 2 พี่น้องครับ 9 รอง 2 เนาะคู่ชุดครับ 91 19 92 29 93 39 91 92 93 94 49 9229นะพี่น้องครับ ตัวนี้ไม่ถูกนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะ คู่ชุดที่ให้เน้นนะครับ 9229 9339 นะพี่น้องครับ ลุงทัศน์วางไว้แค่นี้ครับ นี่นะครับ ส่วนล่างเนาะ ให้วิ่ง 9 ลอง 2 ครับ ส่วนบนวิ่ง 9 ลอง 8 กับ 7 นะครับ ส่วนคู่ชุด 98 89 96 69 ชุดโต๊ดก็ตามนี้นะครับ 698 649 859 869 ลุงทัศน์จะเน้นที่ 9 ที่ 6 ที่ 8 นะครับ เลขที่ขาดไม่ได้นะครับ พี่น้องครับ ที่ขาดไม่ได้คือ 5 6 8 4 นะครับ เลขหลักๆลุงทัศน์ 5 6 8 4 นะครับ อันนี้คือเลขที่ขาดไม่ได้ เมื่อวานก็เข้านะครับ ชุดนี้ เลขเด่น 4 ตัวครับ สำหรับใครมีตัวเด่นๆก็เอาไปชนได้พี่น้องครับ 4 ตัวนี้นะ ส่วนล่างวันนี้น้อยชุดนะครับกำลังวันได้แค่นี้ครับ วันนี้กำลังวันที่เด่น ที่ทิ้งห่างจากเพื่อน วันนี้ได้น้อยครับทั้งบนทั้งล่างเลยครับ 2 4 6 8 10 12 14 หางครับบนล่าง 2 4 6 8 หางครับ มีแค่นี้พี่น้องครับสำหรับฮานอยลุงทัศน์วันนี้เนาะงวดวันที่ 19 นะครับ พี่น้องครับ มาครับท้ายนี้ก็คงจะพอแค่นี้ครับ ขอให้พี่น้องที่รับชมอยู่จงโชคดีนะครับ โชคดีโชคดีครับสำหรับวันนี้สวัสดีพี่น้องครับ